รีวิวแท่นอัดไฮดรอลิก สามสิบสอง ตัน ที่ช่างซ่อมรถยนต์ อู่ซ่อมบำรุง หรือโรงผลิตต้องมี ขนาดสินค้ากว้าง สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร ยาว หกสิบแปด เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักสินค้า หกสิบสี่จุดสี่ศูนย์ กิโลกรัม วัสดุเป็นเหล็กหนาแข็งแรง อายุการใช้งานยาวนาน โครงสร้างทำจากเหล็กหนา สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ความหนาเหล็กคาน หก มิลลิเมตร กำลังอัดไฮดรอลิก สามสิบสอง ตัน มาพร้อมกระบอกไฮดรอลิกที่แข็งแรง ระยะใช้งานต่ำสุด สามสิบ มิลลิเมตร ระยะใช้งานสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สปริงคุณภาพสูงยืดหยุ่นได้ดี โครงสร้าง H-frame แข็งแรงทนทาน การใช้งานไม่ยากเพียงแค่ปรับระดับความสูงให้พอดีกับชิ้นงาน วางชิ้นงานลงบนแท่นอัด ปิดวาล์วกำลังอัด ทำการโยกกระบอกไฮดรอลิกเพื่อกดอัดชิ้นงานที่เราต้องการอัด สามารถอัดเข้าหรือบีบออกได้อย่างง่ายดาย เมื่ออัดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้คันโยกหมุนคลายกำลังอัด เพียงเท่านี้ก็ได้ชิ้นงานตามที่เราต้องการแล้ว เหมาะสำหรับงานอัดในอุตสาหกรรมหนัก ช่างซ่อมรถยนต์ หรืออู่ซ่อมบำรุง ช่วยลดแรงในการทำงาน ทำให้ทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ผลิตจากโรงงานชั้นนำได้มาตรฐาน คุณภาพดี สนใจสินค้าจิ้มเลยที่ตะกร้าด้านล่าง